วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูการติดตั้งตกแต่งฉากสำหรับงานเลี้ยงนะครับ ก็เป็นเทศกาลลอยกระทง ลอยกระทง Festival เราก็ได้มีการติดตั้งฉากนะครับ แล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงาม ก็เลยจะพาทุกคนมารับชมบรรยากาศที่สวยงามไปด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณที่เราได้ติดตั้งฉากนะครับ สำหรับงานเลี้ยงลอยกระทง ก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่นะครับ นี่ครับ จัดสถานที่แล้วก็มีการตกแต่งฉาก ประกอบงานเลี้ยงลอยกระทง นี่ครับก็เป็นธีมงานวัดนะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศงานลอยกระทงนะครับ ก็มีการตกแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงาม นี่ครับเราได้มีการตั้งฉากแล้ว แล้วก็มีการตกแต่งต้นไม้ดอกไม้นะครับ เพื่อให้บริเวณที่เราจัดงานมีความสวยงาม นี่ครับมีความตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศสวยงามสุดยอดจริงๆ นี่ครับก็เลยอดไม่ไหวที่จะนำบรรยากาศในการตกแต่งมาให้ทุกคนได้รับชมกัน นี่ครับชมความสวยงามไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนครับ นี่ก็ได้มีการตกแต่งเรือสุพรรณหงส์จำลองนะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ และเพื่อความยิ่งใหญ่สวยงามนะครับ ก็เลยมีการจำลองเรือสุพรรณหงส์ขึ้นมาประดับตกแต่งสถานที่ไปด้วยนะครับ นี่ครับชมความสวยงามไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนครับ นี่ แล้วก็ได้มีการทำกระทง เพื่อลงในน้ำด้วยนะครับ ก็ได้นำมาตกแต่ง วางกระจายตามจุดนะครับในบ่อน้ำนะครับ กระทงก็มีทั้งสีชมพูบานเย็นสีเหลืองนะครับ สีขาวสีเขียวสีฟ้า นี่แหละครับที่ทำให้เกิดสีสันความสวยงาม นี่ครับก็วางกระจายไปรอบๆบริเวณนี้ครับ นี่ครับเพื่อตกแต่งให้เกิดความสวยงามแล้วก็สร้างสีสันนะครับ นี่ครับ วางกระจายไปมาอีกใบนะครับ มาอีกหนึ่งใบเป็นสีฟ้านี่นะครับ หย่อนลงไปในจุดที่เราต้องการติดตั้งนะครับ นี่พร้อมกับเรือสุพรรณหงส์สวยๆนะครับ เป็นเรือสุพรรณหงส์จำลองนะครับ จำลองขึ้นมาเพื่อตกแต่งสถานที่นะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากทุกๆคนนะครับ เป็นการจัดแล้วก็ตกแต่งสถานที่สำหรับงานลอยกระทง ก็เลยนำบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ รับชมความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ